เฮ้ยเฮ้ยกลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาแล้วนี่หว่าไอ้โง่ที่พาอสูรมาด้วยคือหมอนั่นเองเหรอ นี่แกคิดจะทำอะไรกันนะอสูรนี่มันทำไมนะเจ้าหนู ต่อสู้ปกป้องคนในฐานะหน่วยพิฆาตอสูรเหรอไอ้เรื่องแบบนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าบ้า ผมก็ดีใจเช่นกันที่นายเหนือหัวยังสุขภาพแข็งแรงครับขอภาวนาให้ท่านยังคงแข็งแรงสืบต่อไป
เอ้ยเอ้ยชักจะน่าสนุกขึ้นมาแล้วสิ เจ้าบ้าที่พาอสูรมาด้วยคือเจ้านั่นงั้นเหรอนี่คิดจะทำบ้าอะไรของแกนะ
เสาหลัก
เมื่อกี้แกว่าอสูรมันทำไมนะ ต่อสู้ในฐานะกลุ่มพิฆาตอสูรเพื่อปกป้องมนุษย์งั้นเหรอเรื่องแบบนั้นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้เจ้าบ้า ข้ายินดีอย่างยิ่งที่เห็นนายท่านสุขภาพแข็งแรงดี ขออวยพรให้นายท่านมีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยขอรับ